นะครับ มีปืนอัพเลเวลแปดหนึ่งกระบอกนะครับ ทุกคนแล้วก็จะมีเป็น เอ เอ็น อัพเลเวลเจ็ดอีกหนึ่งกระบอกนะครับ ทุกคนดูดิโคตรตึงนะครับทุกคน โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมพี่พี่น้องที่น่ารักท่านกันด้วยนะทุกคนสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเรงสโตร์นะครับน้องๆก็วันนี้นะครับผมพี่ก็มีโค้ดมาแจกกันเช่นเคยนะครับทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนโอเคครับผมก็ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับทุกคนวันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีโค้ดนะครับผมที่เลื่อนๆอยู่นี่นะครับหนึ่งโค้ดแล้วก็จะมีโค้ดที่ตรงนี้อีกหนึ่งโค้ดนะครับน้องก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนน้องๆคนไหนนะที่มองไม่เห็นโค้ดเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้ละกันนะครับทุกคน โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับทุกคนก็เฮ้ยทุกคนพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆน้องๆได้อะไรกันบ้างครับทุกคนก็คอมเมนต์กันด้วยละกันนะทุกคนก็มาเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันดีกว่าครับทุกคนก็จะมีเป็นร้านสุดแรงนะครับ ทุกคนแล้วก็จะมีเป็นร้านสุดคุ้มนะนี่ร้านสุดคุ้มนะครับ ทุกคน แล้วก็นะครับผมจะมีเป็นวงล้อนะครับผมล้อเกม อันนี้เป็นวงล้อหมัดตึงนะครับทุกคนหมัดตึงๆนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็น ปักธงนะครับ ทุกคนก็ น้องๆก็ลองจัดกันดูนะครับ ทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่จะพาทุกคนนะมาจัดเป็น เซตสุดคุ้มสักหนึ่งอันดีกว่าครับ ทุกคนเซต F เสื้อไฟนี่นะครับทุกคน คุ้มๆมาจัดเลยครับทุกคน นี่ครับทุกคนก็เรียบร้อยนะครับผมมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวพร้อมๆน้องๆเลยนะครับทุกคนว่ามันมีอะไรบ้างไปไปดูครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้ทุกคนพี่ก็อยู่ในดีเรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็นหมวก F นะครับผมแล้วก็จะมีเสื้อไฟหน้ากากไฟด้วยนะครับทุกคนนี่ฮะหน้ากากลาวานะครับผมที่ อาร์ ยู เค ใส่ทุกคนแล้วก็จะมีเป็น กางเกงลายไฟเสื้อลายไฟนะครับมีหมัดสปิริตมังกรนะครับทุกคนมีตาไฟด้วยนะครับมีปืนอัพเลเวลแปดหนึ่งกระบอกนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็น เอ เอ็น อัพเลเวลเจ็ดอีกหนึ่งกระบอกนะครับทุกคนดูดิโคตรตึงนะครับทุกคน เซตเอาเรื่องครับทุกคนแล้วก็มีท่าอื่นอีกนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคนนี่ฮะ มีท่านั่งอันนี้ด้วย เอาเรื่องจัดทุกคนโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมว่ายังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคนสำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะทุกคนก็จะเห็นคอมเมนต์นะครับทุกคนตามนั้นเลยโอเคสำหรับวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนละกันนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้บ๊ายบายครับ